ยัง พักทางด้านทิศ ซ้ายมือของ ประตู ตอนนี้ ยังไม่เตะ มัน เป็นของประตูที่ไม่ใช่หนู
บอกแบ่งเขาคนใหญ่
ไม่ใช่หนูยังบอลอยู่พลิกไปไม่ยอมเพิ่มเบอร์11เบอร์11ว่ายังไงเปิดไปเพื่อนเบอร์6เบอร์15เบอร์15ส่งให้ตอนนี้บอลอยู่ตัวแรกของไม่ใช่หนู ทำไม่ทำทำไปทำมาทำขาจากของ นักกีฬาที่ของขาจากของอยู่
บันเทิง ส่งขึ้นมาเชิญ
แค่สนาม ที่มีชุมชนที่ดีก็มี ว่าบ้านเล็กๆแต่ไม่มีอะไร ไม่ใช่ว่าเข้าข้างบอลเพิ่มนะ แต่ว่า ก็ยัง นี้แน่
ผมสังกีแน่เป็นการเสียชาติเลย โอ้ยังไม่ผีเด้อ
สนุกสนานนิดหน่อย ห้วยขี้หนูยังนำดอนเพิ่มอยู่1-0ยังขึ้นเวลาหลังอยู่ แล้วก็ การแข่งขันเซปักตะกร้อ ชุดชมพู ตอนนี้บอลอยู่ ขึ้นเวลาหลัง ห้วยขี้หนูคงบอลแต่บอลเพิ่ม บารมีของหรือเปล่า ของมีเพื่อน เอายังไง โอ้ ประตูตัดสินใจ วิ่งมาแต่เมื่อกี้ก็ได้เลยเพราะว่าไม่มีเพื่อน ว่ายังไงเบิร์ด เพียง ลงโทษจะได้ลูกหรือเปล่า มีการเพิ่ม ให้ เพิ่มประตูเป็น มีแดง 2-0
ผู้ครับผู้ครับ เขาบอกว่าคุณกับคุณครูกับ Volleyball ชาย นะครับสนาม Volleyball เกียรติบางก็เกียรติตาม Volleyball หญิงบางคุณครูคุณเกม ผู้แพ้ Volleyball หญิงเขารู้นะครับ Volleyball หญิงนะครับเกียรติไม่ได้ เป็นแบบเป็นการเป็นบอล นะครับ เป็นอบตพัฒนาเป็นว่าเป็นเกมกับ อบต นี่แหละคือว่าตัวจับนะครับขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมมา มาที่กองอำนวยการเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับฟุตบอลนะครับ ผู้นำทีม จากบ้านกุดแคนนะครับทางหัวเดกา ก็คงจะ ไม่เห็นหน้าแต่คุณน้องทิ้งกับพี่ดอกนะครับเพื่อน มีความสามารถหลายท่านนักกีฬาก็มีความสามารถนะครับวันนี้แบ่งกันช่วย นะครับ ก็เห็นมาอยู่ ก็พี่น้องคุณแบ่งช่วยนะครับ สก นะครับจากในเดินชาติไปอยู่ในรับทราบนะครับ ก็เป็นเต็งหนึ่งเหมือนกันเต็งหนึ่งนะครับในสายนี้ เหมือนกันชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับในสาย A นะครับทั้งกุดแคนทั้งดอนดูนะครับ ช่วงเช้านะครับผ่านไปแล้วนะครับกุดแคนชนะ2-0 1-0นะครับส่วนดอนดูแพ้ทั้งคู่ในสายประตูต่อ0นะครับซึ่งในสาย A นี่นะครับถ้าชนะรอเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายไปเลยนะครับ
เข้ารอบ4 ทีมนะครับ เห็นไหมครับ ใครชนะเข้ารอบ4 ทีมถูกต้องครับนะครับเพราะว่า คงจะมี4 ทีมสุดท้ายใครชนะแต่ละสายนะครับตามผมสังเกตนะครับ คือคู่นี้ใครชนะ ก็มีผล นะครับมีผลใครชนะก็มีผลนะครับใครแพ้ก็ต้องตกรอบนะครับอันนี้ แจ้งให้นักกีฬารับ ได้มาแล้วคนละ3นะครับทีนี้จะไปแย่งกันเอานะครับคนละ3ก็คนละ1ก็ว่ากันไป
ผู้ชี้ขาดกลางสนาม กุลชาติชัยมา โอนตุ้มขึ้นมายังติดผู้เล่นของคุณแคนอีกครั้งหนึ่ง ว่าไง ครับลูกนี้ โอ้ อยากจะยิงแต่ยิงไม่ได้เขาบอกว่างั้น อยากจะยิงแล้วแต่มันยิงไม่ได้ สองข้างเป็นทุ่มของคุณแคน
Ja. Hä?
เป็นผู้เล่นของ คุณแคนสกัด สาประตูจับเอาไว้ ตู้เข้ามา อยู่ผู้เล่นของคุณแคนอีกครั้งหนึ่งเป็นทุ่มของดอนดู คู่นี้เป็นคู่ที่สูสีมาก ครับลูกนี้ยังติดผู้เล่นของดอนดูแคน ดอนดู ออกมา ดอนดูหมายเลข3ล็อก ไปผ่านผู้เล่นของคุณแคน ว่าไง หมายเลข16ดอนดูส่งมาให้กับหมายเลข12ส่งอีกครั้งหนึ่งนิรันดร์ล็อกลูกนี้ว่าไงยิงลูกนี้ น่าเสียดาย โอ้นิรันดร์บอกว่าน่าเสียดายจริงๆลูกนี้ ยังไงก็เป็นประตูว่างั้น คุณแพนไม่ดู นิดเดียวสำหรับดอนดูลูกเมื่อกี้ ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของคุณแพน ไอ้งัดขึ้นมายังไม่ผ่านผู้เล่นของดอนดู ดอนดูซัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่านผู้เล่นของคุณแพน คุณแพนหมายเลข16มองหาเพื่อนมาที่กาขวา กรรมการบอกว่าลูกนี้ เข้าข้างหลังว่างั้น เป็นลูกเตะฟรีคิกของ ดอนดู กรรมการบอกว่าฟังสัญญาณนกหวีดว่างั้น ว่าไงจะยิงหรือจะส่งลูกนี้หมายเลข2ส่งลูกนี้ โอ้ นิดเดียวก็กระเด็น นิดเดียว ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้า คุณแพนก็คือผู้เล่นของคุณแพนคุณแพนล็อก โอ้ กรรมการบอกว่าลูกนี้เข้าข้างหลังว่างั้น ไม่ได้ กรรมการจะเซฟนักกีฬาอยู่ตลอดนะครับสำหรับกรรมการของเรา ตุกติกนิดเดียว
มีผู้หญิงเป็นเรียนข้างหลัง ทางด้าน ก็ผ่านไปแล้วนะครับการแข่งขันเกม การเกิดก็คงจะ สูสี สูสีกันของ ทีม ดูแล้ว พอๆกันนะครับเราต้องดูกันยาวๆนะครับ ก็จะสนใจ ที่ เป็นหนึ่งคะแนน อาจจะได้ ต้องมีโอกาสทั้งสองทีมนะครับจะเข้ารอบ นะครับ ถ้า มีทีมใดทีมหนึ่งชนะ นะครับทีมแพ้ก็มีโอกาสไปเตะอีกนัดหนึ่งนะครับอีกนัดหนึ่ง อันนี้นักกีฬา ทั้งสองทีมกุดแคน ก็ดี ดอนดู่ก็ดี ตามที่ผมมองแล้ว ฝีเท้าพอๆกัน พอๆกัน แชมป์ปีกายนี้ เป็นบ้านอะไรนะเขาก็เลยดู ตามที่ผมรู้จัก อาจจะ ผิดหรือเปล่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย
เขาจะเล่นเหยียบ ระวังยอด
แชมป์ ปีกายนี้ หนองพวงกับพวกขี้หนูครองแชมป์ร่วมกันนะครับอันนี้ เคยเป็นทางการมาแล้ว นะครับเพราะว่าเสมอกันรอบชิงชนะเลิศ ร่วมกัน
ครั้งนี้ได้เลยจ้า
ปรีตองหญิงนะครับ